เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยการที่ฝ่ายค้านในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ไว้ใจกันเองเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ภาพรวมของการเมืองฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลดูอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดและนี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้ามไปสถานการณ์ภายในพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนกำลังกลายเป็นเรื่องบั่นทอนความเข้มแข็งของฝ่ายค้านโดยรวมอย่างไม่น่าเชื่อ วันที่ 22 กันยายน 2568 นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชได้โพสต์บน Facebook ว่าปัจจุบันความขัดแย้งระหว่างพรรคฝ่ายค้านสองพรรคหลักคือพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนกำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทั้งในเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกันการเหน็บแนมยั่วยุรวมถึงการพยายามลดความน่าเชื่อถือของกันและกันผ่านทางสื่อและการสัมภาษณ์ของแกนนำรวมถึงการถักถางที่มีให้เห็นอย่างชัดเจน ที่น่าสนใจคือแม้กระทั่งเพจ Facebook ของพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาแสดงกรอบคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งแต่กลับไม่ส่งสมาชิกไปร่วมทำหน้าที่ในคณะกรรมการประสานงานพรรคฝ่ายค้านหรือที่รู้จักในชื่อวิปฝ่ายค้านสร้างความแปลกใจอย่างมากเพราะโดยปกติแล้วฝ่ายค้านควรมีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบแม้จะมีความเห็นแตกต่างในบางประเด็นก็ไม่เป็นไรแต่การมีวิปฝ่ายค้านนั้นเพื่อให้งานประสานและการอภิปรายเป็นไปอย่างเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ การที่พรรคเพื่อไทยเลือกไม่ส่งสมาชิกไปร่วมวิปฝ่ายค้านจึงกลายเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่างในแง่การเมืองน่าจะสะท้อนถึงความขัดแย้งและความไม่ไว้ใจกันอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะหลังจากพรรคประชาชนเซ็นสัญญาความร่วมมือหรือMOAกับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยซึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็มักจะขุดคุยเรื่องนี้ขึ้นมาวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างที่เห็นชัดคือในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยใส่ความหนักไปที่การอภิปรายต่อต้านพรรคประชาชนโดยเฉพาะนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมากกว่าการโจมตีนายกรัฐมนตรีเสียเองซึ่งแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของความขัดแย้งภายในฝ่ายค้านที่เกินกว่าเรื่องความเห็นต่างปกติ แม้รัฐบาลจะประกาศจัดตั้งเสร็จสิ้นไปแล้วแต่พรรคเพื่อไทยยังคงแสดงท่าทีวิพากษ์วิจารณ์และกระทบกระแทกพรรคประชาชนอย่างไม่ลดละสะท้อนเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการดิสเครดิตคู่แข่งในฝั่งเดียวกันเพื่อดึงคะแนนเสียงและฐานมวลชนที่เคยสูญเสียให้คืนมาโดยเฉพาะกลุ่มผู้สนับสนุนที่หันไปอยู่กับพรรคประชาชนหลังพรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเป็นครั้งแรก ถ้าดูจากสถานการณ์การย้ำถึงการที่พรรคประชาชนโหวตเลือกนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีและการเซ็นMOAเหมือนเป็นชนวนอันตรายที่อาจทำให้พรรคประชาชนถูกตำหนิและต้องรับผิดชอบในกรณีที่เกิดความผิดพลาดตามมา ซึ่งเป็นการวางแผนลึกซึ้งเพื่อดึงความนิยมและคะแนนเสียงให้กลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง ดังนั้นต่อจากนี้เราจะได้เห็นฉากชิงความเป็นผู้นำในฝ่ายค้านระหว่างสองพรรคนี้อย่างชัดเจนเหมือนการแข่งกันเปล่งประกายแข่งขันสร้างดาวของตัวเองเพื่อลบภาพความล้มเหลวของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นถ้าทั้งสองฝ่ายสามารถหันมาร่วมมือกันอย่างจริงจังและไม่เอาเปรียบทางการเมืองมากเกินไปการเป็นฝ่ายค้านร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพจะส่งผลเสียต่อนายอนุทินและรัฐบาลของเขาอย่างหนักหน่วงอาจทำให้รัฐบาลใหม่แทบจะไม่สามารถอยู่ครบ4 เดือนตามที่คาดหวังไว้ และนี่คือคำถามที่เปิดให้คิดและอภิปรายกัน